Ruvie สวัสดีครับอยู่กับผม Ruvie นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสบายดีหรือเปล่า ก็วันนี้นะครับเรากลับมากับเกม Pokemon Renegade Platinum กันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับก็คือ เรากลับมาเกม Pokemon Renegade Platinum กันอีกแล้วนะครับผมก็ เรียกว่า หายไปนานเนาะกับเกมนี้แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาทำตาม สิ่งที่เราเคยให้กันเอาไว้นะครับก็คือเราจะมาถล่ม ไอทีมกาแล็กติกกันครับผม มา ผมคิดว่าน่าจะเข้มพอตัว แต่ว่าผมจะทำเต็มที่แล้วกันนะ พลิกคอครับใส่ก่อน ใส่ให้เวลโป้ไป แล้วก็ สโคปเลนเพิ่มคีย์อ๋อ แม็กโป้ใส่ไป มีอะไรอีกมัสเซิลแบน รู้สึกจะมีมัสเซิลแบนนะครับนี่ ให้เหมยโอเค มา เดี๋ยวเราจะ คุยกับทีมกาแล็กติกเลย เจ้าเด็กโง่ นี่แกชนะยิมแล้วอย่างนั้นเหรอ งั้นนายก็น่าจะแข็งแกร่งแล้วสิเอาละนั่นเยี่ยมเลยสำหรับทีมกาแล็กติก ฉันจะกัดแจกเอง เอาวะมา สองตัวไหนดูดิ เรเดียนนะครับ ไปเลยอิปโป้ อิปโป้เราเก่งมากนะครับผมบอกเลย คุณดูถูกอิปโป้ผมไม่ได้นะนี่ออโรราบีมเลย นี่บูทานเอ้ยไม่ตายเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไล่เลย อิปโป้เก่งที่สุด สวยครับ เลเวล31ครับเยี่ยมกูด เอซิดอาร์เมอร์เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะท่านี้เพิ่มอะไรบ้างนะ เพิ่ม defense โอเค นี่เป็นท่าที่ดีนะครับแต่ผมว่าน่าจะ เพิ่ม def buff ให้ตัวเองก็ดีนะผมเอานี้ออกแล้วกันเอเทนโซลี่ buff ไว้สักท่าหนึ่งก็ดีครับเตรียม buff ไว้หน่อย แต่โปรไว้23โอเค อาเรียโดส อาเรียโดสเหรอ ผมเรียกเบลโป้มาก่อนแล้วกัน อาเรียโดสนี่ตัวอะไรอ่ะ อ๋อแมงมุมเออเนื้อละ แมลงพิษเหรอ นี่ควิกคอออกก่อนเลย เซนเฮบัต เอลโปเราก็ตัวตึงอีกตัวหนึ่งนะครับผมบอกเลย ไม่ตาย มันใส่ Focus Sash จนรู้ไงวะไม่เหลือหนึ่งกันตลอดเลยนะ โอ้ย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 แรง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  เปลี่ยนตัวก่อนครับอันตราย หลุดเลือดไป สวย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 ยืนได้ดีครับชิมโป้ Flamethrower ไป อุ้ย Shadow Sneak โหมันเอาทุกทางเลย มันขอแค่ได้ตอดมันก็เอาเหรอ ทำไมบอทมันฉลาดจังวะ ไป Flamethrower ตายไปน้อง ชิมโป้อัพครับผมสวย โอเค ไปได้ละจะไปไหนก็ไปนายอะ โปเกมอนของนายเนี่ยมันแข็งแกร่งมากๆเลยนะ เดี๋ยวก่อน นี่ฉันอ่อนแอขนาดนี้เหรอเนี่ย นี่เจ้าเด็กคนนี้มันวางแผนที่จะทำลาย แล้วก็เอาโปเกมอนกลับมา ฉันต้องไปบอก Commander จูปิเตอร์แล้ว ไปบอกก่อนไปขอฮิวก่อน นี่ถ้าเราชนะยิมนี้ไปได้เราจะได้ฟอสซิลไปมาเยอะมากเลยนะครับ เราไปฟื้นขึ้นฟอสซิลกันเลยอะ มา อ้าวใหม่แล้ว สวัสดี นี่ฉันเอง ฉันเอง ฮ่าฮ่า ฉันเนียนใช่ไหมล่ะ ฉันเป็น พนักงานเป็นตำรวจนะ ของ หน่วยสำรวจสากลโลก เนี่ยมันเป็นอะไรที่ธรรมชาติมากๆเลยใช่ไหมล่ะ นี่เป็นร่างให้ดูเลยนะ เอาละนายคือเทรนเนอร์คนแรกที่ฉันได้พบเจอนะ ฉันหวังว่า นายจะโอเคนะ ถ้าแต่ว่าฉันเตือนไว้ก่อนว่าให้ระวังตัวยังก็ระวังตัวไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอาละฉันจะให้คำแนะนำนะ ตึกแห่งนี้นะมีสองประตูเอ้ยสองบันไดสองชั้น หนึ่งในนั้นน่ะเป็นกับดัก แต่ว่าทีมแกลิกเนี่ย มันไม่โผล่มาง่ายๆหรอก มันมีทางที่ง่ายสุดนะครับ ก็คือ ทางไอ้ stair apart ข้างหน้าเนี่ยแหละ เอาละไปได้ โอเคเพื่อน ก่อนจะไปผมอยาก สำรวจก่อนนะครับ ไม่มีอะไร โอเค Welcome to Team Galactic ยินดีต้อนรับสู่ทีม Galactic นะ นายที่นี่เพื่อ donate เหรอ ไม่ เอานะไม่มาเหรอ ไปคุยกับเซอร์อะไรวะ ไม่รู้เรื่องอะ อันไหนคือทางไปต่อ น่าจะทางกลางมั้ง ผมดูนี่ก่อน เฮ้ย แล้วอันนี้ดูโอว่ะ แย่แล้ว อยากเล่นเดี่ยวมากกว่า เล่ <laughs> นสองคนมันเครียดๆไงไม่รู้ แต่จากเมื่อกี้นี่ บอทฉลาดนะครับผมบอกเลยว่าบอทฉลาด6ตัวมา เอเคนกับคอฟฟิง โอ้ถ้าอย่างนี้ เบลโป้น่าจะโหดนะครับ เอาละเราจะ ใช้ท่า น้ำร้อนไปที่คอฟฟิงนะครับแล้วก็ Shadow Sneak ไปที่คอฟฟิงครับ สวย น้ำร้อนรอบเรือแตกผมบอกเลยว่าอีโป้เก็บหมดอะอีโป้ถล่มหมดอะ ใส่ใคร เอามันใส่อีโป้ มันตัดขาเราแล้วครับ เราเก็บทีละฝั่งแล้วกันเนาะ ไอเคนช่างมันก่อน เราจะ พาราไลซ์ฮิลให้กับ อีโป้นะครับดัสโป้เอามาซับเลย คือตอนนี้รู้เปล่าว่าอีโป้มันเวลนำไปไกลมากนะครับจริงๆมันฝึกง่ายมากอะ ไปสกอร์ไป นี่ starter แท้จริงต้องอย่างนี้จิมโป้ดูไว้ ใจถึงพึ่งได้ Poison Fang ขำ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 โอ๊ย ไม่เป็นไรยาผมเยอะครับ ผมเตรียมยาไปสู้ยิมเยอะ เอาอะไรอยากตีไปเลย ตังกี้นะครับ สกอลโอเคแล้วก็อันนี้ก็จะ ฮิว นะครับ แอนตี้โดส บาย ฮิปโปทำงานดีมากครับ ที่จริงควรเอาตัวอื่นมาเก็บเวลเนี่ย สวย เวล24แล้วเอาเด โอเคตอนนี้มันเหลือตัวเดียวแล้วเราจะลุมตีเลยนะครับแล้วก็อันนี้เปลี่ยนตัวเป็น ดัสโปเปลี่ยนเป็นเบลโปครับผมไป น้ำร้อน น้ำร้อนรัวๆสาดน้ำร้อนหมดอะ เอาละน้ำร้อนแล้วก็เซนเฮบัตลุมไปแล้ว แต่จริงแค่น้ำร้อนก็น่าจะตายแล้วนะ เรียบร้อยไปละ สุดยอดครับสุดยอดฮิปโปเก่งมาก เกรเหมียว เราจะใช้ท่า Aurora Beam นะครับใส่เกมเหมียวแล้วก็ อันนี้ Iron Head ไป โหอิปโป้แม่ง one turn kill หมดอะสั่งตายครับอิปโป้ เก่งมากเก่งมาก เอาตังมาแล้วก็ไปไหนก็ไปไป โปเกมอนนะครับแล้วก็โอเคเราจะ เอาตัวอื่นมาเล่นบ้าง อิปโป้เปลี่ยนไปเป็นไม้ตายสุดท้าย เอาเดี๋ยวนะครับเรากลับไป ฮิวกันก่อนเอาจริงๆแล้วเทรนเนอร์นี่ค่อนข้างตึงเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ โอ้โหขึ้นมาแล้วมีแยกอีกเหรอ หัวจะกูจะปวด ไม่ตาย คิวชามอีก ซิง น้ำร้อน อุ้ย ไซโคคัต โอ้โหยืนได้ เกือบตาย โอ้ my god โอเคมาถึงแล้ว ก่อนจะสู้นะครับ Secret Tree คุย มา อะไรกันเนี่ยทีมกระติก ทำไมถึงเอาโปเกมอนของพวกเราไปล่ะ พวกนายจะพยายามทำอะไรกันแน่ นี่ เอ๋ นี่เธอต้องการอะไรหรือเปล่า เหมือนมีคนมาบอกว่าต้องการ โปเกมอนนะครับโปเกมอนฟรีนะ ได้เลย ฉันชื่อปูจูปิเตอร์นะจะเป็นคู่ต่อสู้ให้นายเอง เดี๋ยวจอยเพิ่งพังตอนนี้ โอเค อ้าวเราสู้เลยเหรอคุยแค่นี้ ดีว่ะ4ตัวนะครับมา นี่ผมว่าแล้วตัวแรกต้องเป็นโกแบส ไปอิปโป้ ออโรราบีมครับ โอ้ Confuse Ray ก่อนเลยเหรอ อีโป is confused ออโรราบีมไป โอ้ยไม่ตายโฟกัสแซดเหรอ โอ้นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นไอ้หนู ได้เลยเราไอ้หนูได้เลยน้อง อ่ะให้ตีทดรอบอ่ะ โอ้ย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  อิปโปอย่าประมาทอิปโป นี่แหละโอลาบีมไป ทีมเรามีตัวต่อสู้ถึง 3-4 ตัวเลยนะมี3ตัวแน่ๆซึ่งแพ้ทางธาตุบินนะพลังจิตนะครับต้องระวังให้ดี แทงเกล่าโอเค แทงเกล่าน่าจะไหวครับไม่น่ายาก เทคเอาก่อนหนึ่งที ตามสูตร ตัดแซฟมาแล้วนะครับ Flamethrower ไป ตาย ใส่ Expert Belt เข้าไปบอกเลยนะไม่รอดหรอกเพื่อน เซเบอร์ไล เซเบอร์ไลเหรอ มืดแล้วก็ผี เบลโป้ไปแล้วนะครับ มีโอกาสโดนท่าพลังจิตศูนย์มาต้องเอาเบลโป้ไปดูนะครับ อาจจะโดน Fake Out ก่อนรอบแรกนะ Iron Head นี่ว่าลา Fake Out จริงด้วย น่าจะหิว Iron Head แรงครับแรงแรงแรงเก่งมากเบลโป้เก่งมากเก่งมาก ซื้อรับเบอร์รี่โอ้โหแม่งเอามาแทงนึกว่า สวย ใช้ดูคอมา เฮ้ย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  แรงจังอะ มากันด้วยสกังแทงครับตัวท้ายตัวเมนมันเนาะ เอาละ มันเป็นธาตุพิษอะ เมนแทงกลับมาก่อนเดี๋ยวได้กลับไปใหม่ เวล27นะครับ Night Slash ชิบหายละ เรียบร้อยผมว่าแล้ว เป็นมืดด้วยปะผมจำไม่ค่อยได้ว่ะ ผมบอกเลยว่าแม็กโป้นี่มีโอกาสเสียสละสูง <laughs> เอามา Super Potion นะครับ แล้วก็ จริงๆให้ฮิปโป้ก็น่าสนใจนะ ไม่ต้องเสี่ยงด้วยฮิปโป้ดีกว่า ออกมันโทเมนต์เว้ย ใช้ท่าซ้ำไม่ได้ รอบต่อไปมันน่าจะตีแหละผมว่า เบลโป้ครับ โหมัน Focus Energy ว่ะ โอเค เรา knock off ยืนไม่ไหว โอเค เบลโป้มาครับ เซนเฮบัต เฮ้ยเดี๋ยวเซนเฮบัตเข้าเปล่าวะ อย่าตายนะ โอ้โห นี่ไงว่าแล้ว ฮิปโปออกมามันจะได้ยืนฟรีป่าวะ ไม่แน่ใจอะแต่ผมไม่อยากให้เบลโปตายครับ เหมยไป ใช้นี่ ลาก่อนใช้นี่ อ๋อแย่ละ <laughs> ติดเล่น <laughs> เราจะใช้ท่า Aurora Beam แล้วกัน โอ้มัน Torment เว้ย ใช้ท่าซ้ำไม่ได้นะครับ Aurora Beam ไป Scald อุ้ย Poison Jab เลยเหรอ ยืนได้ไหมโอเค สวยครับ น้ำร้อนไป โอ้ยผมน่าจะหยิบอีโป้ออกมาตั้งแต่แรกโอ้ my god เสียมอนฟรีอีกแล้วเสียไป3ตัวโดยไม่ใช่เหตุเลยเนี่ย โอ้ช่างมันช่างมันไม่เป็นไรฮะ เอาล่ะนี่นายแข็งแกร่งเหมือนกันนี่ ไม่เป็นไรหรอกมันโอเคนะ เพราะว่าฉันน่ะ ได้ทำสำเร็จแล้วนะครับไอการทำรูปปั้นของมันอะ ได้ข้อมูลไม่เป็นไร ฉันจะส่งไปให้มานะแล้วก็ให้ คนอื่นรู้ มันจะต้องเสร็จที่นี่ ฉันเหลือแค่อย่างเดียวเท่านั้น บอสของพวกเรา research เกี่ยวกับ สัตว์โบราณนะครับโปเกมอนโบราณ ด้วยพลังของพลังวิเศษของมันนะครับ แล้วเขาก็จะเป็นผู้ที่ครอบครองชินโอนั่นเอง ไปเหอะไปเหอะ เอาล่ะนี่คือคำเตือนครั้งสุดท้ายนะ อย่ามายุ่ง เอาล่ะฉันได้เคฟารี่ของฉันคืนแล้วล่ะขอบคุณมากเลยนะ แต่ว่าทีมการเล็กติกพวกนั้นน่ะ มาบอกว่าเป็นเคฟารี่มาจากก็คือจับเคฟารี่ไปเขาเป็นตัวจากอวกาศนะครับ โอเค ไปเหอะไปเหอะไปได้ละ อุ้ยได้โพลีกอนเหรอ โอเคได้ตัวมาแทนแล้วเอาเลย ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมารับเพื่อน มูฟโปเกมอน ไปแล้วใช้นี่เราฮะ อะไรไปรับ คือตอนนี้มอนเราหมดเกลี้ยงแล้วนะ มารับแล้ว โพลีกอนเอาไปเลย เราชื่อว่าโปโป้แล้วกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เรียกว่า Subscribe กำลังมาเลยเนาะ ขอบคุณมากนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามซีรีส์ที่สุดของโปเกมอนกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย